ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้ผมจะพามาดูต้น เงินไหลมาด่างชมพูนะครับหรือว่าด่างสามกษัตริย์นะครับ ผมได้ทำการขยายพันธุ์ไปนะครับ เมื่อคราวที่แล้วนะครับ วันนี้เรามาดูผลนะครับว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือต้นแม่ของเขานะครับ ผมได้ปาดยอดเขาไปครับ ต้นเงินไหลมาด่างชมพู ถ้าเราอยากให้เขาสีสดๆ ก็ต้องให้เขาโดนแสงนะครับครึ่งวันเช้านะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวสีชมพูเขาจะไม่สดนะครับ ถ้าเขาออกมาแล้วสีชมพูเขาไม่สด เอาไปตากแดดหรือทำยังไงเขาก็ยังไม่สดนะครับ เราต้องให้เขาแตกสีมาแต่แรกนะครับ คือเอาไป ให้เขาได้แดดนะครับ ครึ่งวันเช้านะครับ อันนี้คือต้นแรกนะครับที่ผมทำการนะครับ นี่คือตัดยอดนะครับ นะครับถ้ารากเข้ามาอย่างนี้ครับ สามารถตัดได้นะครับ แต่ว่าเราให้รากเขาเป็นสีน้ำตาลก่อนนะครับ ค่อยตัดนะครับ คือรากอากาศก็เป็นอย่างนี้ครับ คือเราจะปักติดง่ายครับ เห็นไหมครับ ใบเขาจะแปลงร่างนะครับ เป็นสามแฉกนะครับ เพราะเราซื้อมาใหม่ๆนี่ใบเขาจะ ไม่เท่าไหร่เขาจะไม่เป็นแฉกเลยครับ ตรงนี้ผมก็ตัดตรงยอดที่มีรากนะครับ รากอากาศครับ ก็ใช้ประมาณ1 เดือนนะครับ เขาถึงจะติดเป็นแบบนี้ครับ ตอนนี้คือ4 อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวผมจะมีอีกต้นครับ ปักได้ประมาณ3 อาทิตย์แล้วครับ คือไล่ๆกันนะครับ คือตัวนี้ผมตัดยอดก็เห็น ตรงข้อต่อมันมีรากผมก็เลยตัดอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าอีกต้นหนึ่งจะเป็นยังไงครับ นะครับต้นนี้ครับ อายุประมาณ3 สัปดาห์ครับ แต่จะให้ชัวร์นี่ต้องเป็น1 เดือนครับ4 สัปดาห์นะครับ แต่ว่าผมเห็นแล้วว่ามันติดแล้วครับ แต่ที่จริงเราก็เปิดปากถุงไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ถ้าให้ดีจริงๆนะครับ แต่วันนี้ผม ทำมาให้ดูก็เอาออกจากถุงก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะออกจากถุงนี้ขอให้เป็นช่วงเย็นๆนะครับ เพราะตอนกลางคืนอากาศเขาจะเย็นจะไม่ร้อนนะครับ ถ้าเราเปิดตอนเช้านี่เดี๋ยวตอนกลางวันเขาจะร้อนแล้วก็เฉาได้นะครับ นี่ครับเขาเริ่มแตกใบใหม่แล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เก็บไว้ในร่มหน่อยครับไม่งั้นก็ที่มันอยู่ใต้แสแลมนะครับอย่าให้เขาโดนแดดจัดนะครับ ตรงนี้ผมเอาก้านเขามาปักนะครับแต่เขาแตกยอดแตกใบแล้วนะครับ พวกนี้ถ้าเรารู้วิธีการตัดเขานะครับเขาจะขยายพันธุ์ได้ง่ายครับแล้วก็ไวครับแล้วก็ต้นที่เราตัดนะครับเขาจะแตกหน่อใหม่ครับ ก็มี 2-3 หน่อครับพอเราตัดเขาจะแตกยอดใหม่ครับตัวนี้ก็เป็นยอดใหม่นะครับ ไม่ใช่ยอดเดิมนะครับคือยอดเดิมมันเป็นต้นนี้นะครับ ตัวนี้เป็นยอดที่ขึ้นมาใหม่ครับแซมขึ้นมาใหม่ครับ เงินไหลมาด่างชมพูหรือว่าด่างสามกษัตริย์นะครับช่วงนี้ก็ มาแรงครับไม่แพ้ สายอื่นนะครับ สายชมพูล้วนเนี่ยครับแล้วก็ชมพูมีสปอตอีกนะครับแกเป็นจุดอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสายสปอตนะครับ แต่ของผมจะไม่เห็นจุดชัดนะครับ ที่จริงใบเขาจะมีจุดนะครับ เขาคล้ายๆกะครับจุดกะพวกนี้ครับ แต่ถ้าเป็นออมชมพูเขาจะมีอีกต้นหนึ่งครับ ตัวนี้คือออมชมพูนะครับ เลี้ยงยังไงให้ได้สีชมพูนะครับคือผมเอาไว้ใต้แสลม 60% นะครับให้ได้แสงครึ่งวันเช้านะครับเขาจะเป็นสีชมพูนะครับ ตัวนี้เป็นออมนะครับ ออมชมพู ต้นออมนี่หูเขาจะไม่ยาวนะครับ หูเขาไม่ค่อยยาว แต่ตัวนี้เป็นชมพูที่เป็นสปอตนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นเงินไหลมานะครับก็จะยากหน่อยครับสองตระกูลครับแยกยากครับบางทีเราก็ดูยากนะครับมันจะเป็นเงินไหลมาหรือว่าเป็นออมพวกนี้ครับ อันนี้ต้นแรกนะครับที่เป็นแม่พันธุ์ของผมนะครับ ซื้อมาครับ ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ350ประมาณนี้ครับ แล้วก็มาแยกเป็นต้นนี้ครับ ต้นแรกครับ แล้วก็เป็นต้นนี้ครับ ก็ตอนนี้ก็มีอยู่3ต้นแค่นั้นแหละครับ แต่ว่าเงินไหลมาเขาจะมีหลายหลากสีสันเหมือนกันนะครับ ก็จะมีเงินไหลมาด่างขาว เงินไหลมาด่างเหลืองพวกนี้ครับ ก็จะแพงหน่อยครับด่างเหลืองครับ แต่ตัวนี้เป็นต้นที่ราคาเราจับต้องได้นะครับ ไม่แพงเกินไปนะครับ ก็สามารถซื้อสะสมกันได้นะครับ ก็ไม่ก็สวยนะครับ สวยสู้ราคาแพงๆก็ได้นะครับ ไม้สวยไม่จำเป็นต้องแพงนะครับ ดินที่ผมใช้ชำเขาก็ ปุ๋ยมะพร้าวครับ แล้วก็ขี้แกะเผาครับ แล้วก็กาบมะพร้าวรองพื้นนิดหน่อยครับ เราลดให้ชุ่มนะครับ แล้วก็ใช้ก้านที่เขามี เป็นบ้างนะครับ มีรากอากาศก็จะยิ่งดีนะครับ แล้วก็ปักเข้าไปนะครับ พอปักเสร็จแล้วก็ใช้ถุงครับในการอบนะครับ แล้วเราก็ใส่น้ำ ในถุงนิดหน่อยครับ เพื่อให้ดินเขาชุ่มตลอดเวลานะครับ ก็ใช้ได้ประมาณ1 เดือนครับ ก็สังเกตเขาครับ ถ้าเขาติดแล้ว เขาจะแตกใบหรือไม่ใบเขาจะตั้งนะครับ ก็เป็นแบบนี้ครับไม่ล้มครับ ทางที่ดีเราก็ดู ข้างล่างก็ได้ครับ บางทีเรารอจนรากเขางอกจนถึงข้างใต้นะครับ เราจะเห็นครับตรงรูของกระถางนะครับ อย่าลืมนะครับ เวลาเราเอาออกจากถุงอย่าลืมเอาออกตอนเย็นๆนะครับ ไม่งั้นเขาเจออากาศร้อนเขาจะเฉาแล้วก็เน่าได้นะครับ เดี๋ยวผมก็เก็บไว้นะครับ ใต้ถุนบ้านหรือว่า ตรงไหนก็ได้ครับ ที่ไม่โดนแสงนะครับ เยอะๆนะครับ ยิ่งตอนบ่ายแล้ว ห้ามเลยนะครับ ก็สวยไปคนละแบบนะครับ ต้นนี้ครับเงินไหลมาด่างชมพูครับ หรือว่าด่างสามกษัตริย์นะครับ เห็นไหมครับฟอร์มเขาครับ ถ้าใบเขาได้แสงพอประมาณเขาจะออกอมชมพูนะครับ แต่ถ้าเราไม่ค่อยให้เขาได้แสงนี่เขาจะออกสีอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมชำด่างขาวไว้อีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวดูคลิปต่อไปหรือว่า EP ต่อไปนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ